รู้จักไหม
รู้จักค่ะ น้องบีบี นักร้อง T-Pop ตัวท็อปของ เอส เอส Entertainment โด่งดังเพราะภาพลักษณ์สาวหวานน่ารักจากทุกๆซิงเกิลที่ปล่อยไปค่ะ
เรื่องแค่นี้ใครๆก็รู้
เธอเป็นลูกสาวของเพื่อนท่านประธานค่ะ ถูกท่านประธานเห็นแววตั้งแต่ห้าขวบ
แค่นี้เนี่ยนะที่เธอบอกว่าเธอทำการบ้านมาฉันคาดหวังว่าคนอย่างเธอจะทำได้มากกว่านี้สิ
อ๋อ มีอีกเรื่องหนึ่งค่ะ น้องบีบีกับคุณเซนเนี่ย สนิทกันจนคนทั้งวงการเขาลือเลยนะว่าคบกันอะ
พูดอะไรของเธอเนี่ยฉันเห็นบีบีเป็นแค่น้องสาวเท่านั้นนะ นี่เธอจะหมายถึงฉันยังพูดไม่จบเลยนะ
내게 달려가 꽉 안아줄 거야. 오늘은 말할게 I love you till the end. It's more than
พี่เซน
บีบี
พี่เซนผู้หญิงคนนี้เป็นใครคะ
นี่เมจเป็นครีเอทีฟคนใหม่ของบีบีไง
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะน้องบีบี
ไม่ต้องรู้จักกันหรอกค่ะ เพราะอีกไม่กี่ชั่วโมง เดี๋ยวพี่เซนก็ไล่พี่ออกละ เข้าห้องประชุมไหมคะพี่เซน บีบีเริ่มเมื่อยแล้ว
ไป
คนเดียวกันเหรอวะ
<laughs> สวยจังเลย คิดว่าสวยไหม
สวยมากค่ะ เนียนมาก
ไฟล์ที่ฉันเพิ่งส่งไป เป็นเพลงใหม่ของน้องบีบี
ไม่อยากจะต้อง pretend
ฉันฟังท่อนเปิดแล้วรู้สึกไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่ อืมเธอก็ลองฟังดูนะก็ช่วยบอกฉันหน่อย ว่าเราควรจะใส่อะไรเข้าไปเพิ่มดี ทำไมทำหน้าอย่างนั้นล่ะไหนว่าเธอบอกว่าเธอเคยอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของศิลปินชื่อดังไง หรือว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องโกหก
ฉันจะเป็นตัวเองเปิดเผยตัวตนที่เป็นของจริง